สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับครูบอยรักพระนะครับ วันนี้ก็มี รุ่นมหามงคลบารมี99นะครับ ซึ่งได้มา3รุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ นิยมนะครับ จัดสร้างโดยทีมงานใจเกินร้อยนะครับปลุกเสกทั้งหมด4วาระนะครับ เป็นพิธีดีพิธีใหญ่นะครับ รุ่นนี้ กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็เก็บหากันมากนะครับ จะเป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ชื่อมหามงคลบารมี99นะครับ เป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ วัดทานทหารนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญปี63นะครับ ปลุกเสกทั้งหมด4วาระนะครับ พิธีใหญ่นะครับ ก็วันนี้ได้มา3รุ่น เดี๋ยวเรามาแกะซีลนะครับ เปิดลุ้นเนื้อกันว่า จะได้เนื้อเงินไหมนะครับ เพราะว่าปิดมานะครับ การันตีนะครับ เนื้อเงินไม่รู้ว่าจะดวงดีไหมครับ เพราะว่าก็ปิดมาหลายรุ่นนะครับ เปิดมา หลายรุ่นแล้วผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เหลืออยู่3รุ่นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า จะได้ไหม นะครับไปดูรุ่นที่1นะครับ ด้าน เหรียญเสมารุ่นนี้เป็นที่นิยมแล้วก็ สวยงามครับจัดสร้างโดยทีมงานใจเกินร้อยครับ หรือเรียกกันว่าเสือ2นะครับ เสือ2ครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่ง สวยงามมากครับ แล้วก็เป็นที่ นิยม น่าบูชามากครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นที่1นะ ไปดูกันครับ รุ่นที่1รุ่นที่1ได้ ทองแดงซาตินนะครับ ทองแดงซาตินนะครับ เลขโค้ด660ครับ660ครับน่าจะ660ครับ สวยงาม660ครับ ทองแดงซาตินครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นที่2ครับ รุ่นที่2รุ่นแรกได้ทองแดงซาตินไปครับ ซาตินนี่ก็เป็นที่นิยมนะ รุ่นที่2มาชมกันครับ รุ่นที่2นะครับ มาดูครับรุ่นที่2ขอให้ได้เนื้อเงินนะครับขอให้ได้เนื้อเงินเพราะผมเปิดมาหลายรุ่นแล้วนะ เปิดมาก็ 20-30 รุ่นครับ มาดูครับว่าจะได้เนื้อเงินไหม1 2 3เฮ้ย อันนี้ได้ครับ เป็น อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับเลข โอ้โหเลขเรียงด้วยครับ1 2 3 เลข123นะครับเลข123นะครับ เลขเรียงนะครับ123นะครับ ถึงเป็นทองแดงแต่เลขเรียงครับสวยงามครับลงยาเขียวนะพื้นขอบแดงครับ สวยงามครับสวยงามครับ เลขสวยครับ123โอเคครับ ต่อไปครับต่อไป เอาไปดู รุ่นที่3ครับ รุ่นที่3นะครับรุ่นที่3จะได้เนื้ออะไรครับ รุ่นที่3ขอให้ได้เนื้อเงินนะครับขอให้โชคดีครับ หมดแล้วครับ1 2 3เฮ้ยขาวมา ผมเปิดมา20-30รุ่นนี่มั้ยขาวมาขาวแบบนี้ขาวแบบนี้ขาวแบบ ขาวเนื้อเงินครับเนื้อเงินจริงๆโอ้โหตอกงองูชัดเจนนะครับ ตอกงองูชัดเจนครับ งองูครับตอกงองูชัดเจน ขาวมาเลยครับเลข โค้ด7ขอซูมหน่อยครับขอซูมหน่อย เลขโค้ด73นะครับรวมได้10พอดีครับ งองูครับเนื้อเงินครับไปดูข้างหน้ากัน เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าผมขอปิดก่อน ดีใจมากเดี๋ยว เนื้อเงินเนื้อเงินเฮ้ย ขอบแดง ขอบแดง เอ้ย ขอบแดงนี่เนื้ออะไรทอง หน้ากาก ทองคำหรือว่าหน้ากาก ทองคำหรือว่าทองทิพย์วะ เนื้อเงินครับ ลงยาราชาวดีครับ คุยพื้นนะครับคุยพื้นนะครับคุยพื้นนะครับ คุยพื้นนะครับคุยพื้นน้ำเงินนะครับแล้วก็ขอบ นะครับ ขอบแดงนะครับ ตรงปีกนะครับเป็นมีสีเขียวนะครับ ลงยาเขียวนะครับ ขอบแดง ลงยาน้ำเงินคุยพื้น หน้ากากทองคำหรือเปล่าครับเพราะเป็นเนื้อเงินนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินน่าจะเป็นหน้ากากทองคำนะครับไม่น่าจะใช่หน้ากาก ไม่ใช่หน้ากากทองทิพย์นะน่าจะอย่างนั้นนะครับแต่ผมยังไม่ได้ดูรายการครับ สวยงามครับสวยงามครับ สวยงามมากครับ เนื้อเงินตอกงองูชัดเจนครับงองูชัดเจนครับงองูครับ เลขโค้ด73ครับ โหโชคดีจัด ครับสุดยอด นะวันนี้ ได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำเงินแตกแล้วครับ สวยงามมากครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ผมก็กว่าจะได้ครับเปิดมาเยอะครับ โอ้สุดยอดครับวันนี้ได้วันนี้เปิด3เหรียญนะ ได้เนื้อเงิน นะครับ หน้ากากทองคำ แล้วก็ ได้ทองแดงมาครับทองแดงนะครับลงยาเขียวนะครับ แล้วก็ได้เนื้อซาตินนะครับซาติน ทองแดงซาตินนะครับ เลขสวยงามนะ ทองแดงซาตินนะครับลงยาจีวรครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ วันนี้ครูบอยรักพระนะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากนะครับติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับกดไลค์ให้หน่อยครับเป็นกำลังใจในการเปิดลุ้นนะครับมาแนะนำต่อไปครับวันนี้ครูบอยรักพระขอตัวไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ